เฮ้ยลูกพี่ปลาอะไรขึ้นวะเนี่ย เยอะแยะเลย
เดี๋ยวรู้ รอแป๊บนึง
เร็วเร็วเร็ว มันจะไปสักก่อนเนี่ยขึ้น
เดี๋ยวแหถามมันให้
จัดมาเลยลูกพี่เร็ว
เดี๋ยวแหถามมันให้
โอ้โหดูมันขึ้นนี่นะ เดินมาเจอพอดีนะแอ่งเนี่ย โอ้ดูขึ้นดูขึ้น ไม่รู้ปลาอะไรเดี๋ยวรู้ขึ้นมา ขึ้นป่าหญ้าแล้ว
ลึกป่ะเนี่ยโอ้น้ำร้อนจีเลย
ขึ้นยันจองแห่แล้วครับ
โอ้น้ำร้อนจีเลย เดี๋ยวก็รู้มันช้า คิดว่าปลาอะไร
ไม่หมอปลาขยงอ่ะ
คิดว่าปลาอะไรเอา
ไม่รู้
ตักตักตักเลย
แล้ว โดนไม่จังนะเนี่ย
ยืนไม่ได้เลย กระดิ่งโคตรชันเลย ยืนไม่หนัก คิดว่าปลาอะไร
หมอ อู้ หือก็ดี อุ้ย สุดยอด <laughs> เต็ม
ดีนางก็ดีนาง
อู้
ก็ดีนาง
ขึ้นมาปลาหมอไอ้เนาะ ไปไหมมาขึ้นมาดู ไปทางนู้น ดูใกล้ๆกันครับ
ทีเดียวเลิก
อู้
น้ำกระสุน น้ำกระสุนน้ำกระสุน ตอนเข้ามาไม่ได้ดูเลย
<laughs> รีบ
ตอนเข้ามาไม่เห็นเหยียบอ่ะ
<laughs> รีบไงเห็นปลาเยอะ <laughs> อู้
เนี่ย
อู้
พอไหมทีเดียวอ่ะ
ดู สุดยอดเลย
พอไหม
ขึ้นยันจองเลยอะ <laughs>
เป็นไง ก็ดีนาง
โดนไม่เต็มวะเนี่ย
ผมเต็มเลยมันเคยย่าอยู่
เกยหญ้า
เหลี่ยมไม่ได้ เหลี่ยมได้หน่อยเลย
โอ้โหดู
รอบๆโลดทะลัก
โอ้ โหทะลักทะลักหลุดแล้ว
เผาออกมาแล้ว ทะลักเผา
ดู ทีเดียว นึกว่าจะปลาขยงไม่ใช่แล้ว
ขึ้นขนาดนี้ไม่ใช่
ของดีเลยพี่
ดีเลยนะ
สลิดน้อย
ก็ดีนางก็ดีอะไรเนี่ยตัวสวยเนาะ
สลิดดูสิ
ให้ท่านผู้ชมดูสิ ใช่เปล่า ใช่หรอกก็ดี
เกือบจะเป็นปลาสลิดแล้วนี่
ให้ท่านผู้ชมดูชัดสิคือปลาอะไร ก็ดีอะก็ดีนางวะ
ก็ดีผมเคยเห็นแต่ตัวน้อยนะ นี่กระดี่นี่แบบนี้นี่
มันคนละพันกัน
มันกระดี่อะไรเนี่ย
คนละพันกัน
เต็มลำ โดนไม่จังนะถ้าไม่พลาดนั้นเนาะ
ยังไม่รู้จุดยืนไง โยนไปพอให้มันเฉย ยอด
ยอดเลย